มื้อนี้อยู่วังเวียงอินเตอร์ปาร์คพี่น้อง อันนี้เป็นทางนาเนาะ อากาศดี เย็นสบายพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งวิวสูงๆของวังเวียงอินเตอร์ปาร์คเบิ่งพี่น้อง ไฟสาย อยู่รถ ตัวนี้ทางทางไปขึ้นไปชมวิวอ่ะ เดี๋ยวเขาเข้าไปทางกันเนาะ โอ้เย็น โอ้เย็นขนาด ลมพัดออกจากถ้ำ โอ้เย็นขนาดเฮ้ยปานคือเดี๋ยวถ้ำปูคำเลย อ้าว เอาไฟมาดู เคยเข้ามาอยู่อ่ะ บ่เคยอ่ะ นี่ก็บ่เคยคือเดียวนี่แก ไปทางเดียวแล้วนี่
ไม่พูดแล้ว
ฮะ
โอ้กันพอแล้ว
ทางนี้ว่ะ
ไม่จะเชื่อ โอ้ตายแล้ว
โอ้ทางนี่อยากมื่นนะนี่
ป้าถูกมือถือนะ
ยังว่าละ โอ้มันมื่น ไปไป ทางมื่น เดี๋ยวขึ้นไปชมวิวเอา เนาะ ขึ้นไปชมวิวสูงเบิ่งวิวสูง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 เอา ลีนเริ่มพันเดียวเลย <laughs> พาราดบาทเดียวลีนลีนจุดพันเดียวเลย เอ้ย เข้าไปเมื่อกี้เข้ายากอยู่ เพราะว่า มันมืด สูงอยู่เด้ นั่นอยู่ลุ่มพู้น อึ๊บ